สุราดีไม่กลัวตรอกลึก ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จ้งสยงคุณชาย คุณชายจ้งสยง เช้าวันต่อมา หลูอี้จือเดินทางออกจากฉือโจว เฉินเจ๋อชวนสั่งให้เฟ่ยเซิงนำองครักษ์เสื้อแพรติดตามไปด้วย กำชับให้ส่งหลูอี้จือจนถึงเขตแดนฉีตง การงานที่เมื่อวานไม่ได้พูดคุยยังต้องคุยต่อในวันนี้ ในห้องหนังสือจึงเปิดหน้าต่างเอาไว้ทุกคนนั่งลงบนที่นั่งของตัวเองอีกครั้ง นี่เป็นหนังสือฉบับที่เพิ่งร่างเมื่อคืน เชิญรองผู้บัญชาการพิจารณา โจวกุ้ยนำกระดาษไปวางบนโต๊ะ เดิมแยกพลเมืองที่ดีออกจากชาวบ้านเร่ร่อนไร้ระเบียบ และเพิ่มระดับโทษทัณฑ์ แต่เช้าวันนี้พอคุยกับหยวนจั๋วอย่างละเอียดเขาเสนอว่า ให้รวมประชาชนทั้งสองประเภทเข้าด้วยกันไม่ต้องแบ่งแยกปกครอง นำประกาศฉบับนี้ไปปิดเรื่องการบันทึกทะเบียนราษฎร์ย่อมคลี่คลายได้เอง เหยาเหวินอี้ไอสองสามที หากแบ่งแยกปกครองจะไม่เหมาะ อาจทำให้ชาวบ้านที่เพิ่งบันทึกทะเบียนราษฎร์ไม่พอใจได้ เวลาปฏิบัติงานจริงที่ว่าการก็ยากจะแยกแยะเก่าใหม่ เฉินเจ๋อชวนดูแลแล้วพยักหน้าถึงเวลาหากมีคนจับปลาในน้ำขุ่นย่อมเป็นปัญหา ในเมื่อเรื่องนี้กำหนดแน่นอนแล้วก่อนสิ้นปีก็เหลือแค่การรังวัดที่นา จำนวนที่นาทั้งหมดในฉือโจวตอนนี้ยังคงเป็นการรังวัดตั้งแต่สมัยหยงอี ข้อมูลเก่าเกินไป ฉือโจวบุกเบิกพื้นที่รกร้างใหม่ๆติดต่อกันสามปี จำนวนที่นาที่แท้จริงเพิ่มขึ้นไม่น้อยสมควรรังวัดที่นาใหม่ตั้งแต่ปีกลายแล้ว แต่กำลังคนไม่เพียงพอทั้งยังถูกเหลยฉางหมิงบีบคั้น ดังนั้นจึงยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้โจวกุ้ยคำนวณเวลา เรื่องนี้ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนสิ้นปีหาไม่แล้วถ้าหิมะทับถมจนหนา จะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย ตอนนี้ที่ว่าการฉือโจวมีมือปราบจำนวนมาก แต่เสมียนที่มีความสามารถกลับน้อยยิ่งนักเหล่าที่ปรึกษาส่วนใหญ่ จะหารือเรื่องงานเพียงอย่างเดียวไม่รับผิดชอบงานคัดลอกเอกสารยิ่งไม่ต้องพูดถึงการให้พวกเขาลงไปพื้นที่ไปรังวัดที่นาที่ว่าการขาดคนเฉินเจ๋อชวนก็ขาดคน จำแนกทะเบียนราษฎร์แล้วให้เลือกเฟ้นคนทันทีไม่ว่าจะเป็นคนในท้องถิ่นฉือโจวหรือมาจากตันเฉิง ขอเพียงรู้หนังสือก็ให้ลงบันทึกไว้ก่อนเผื่อจะได้ใช้ในวันหน้า เฉินเจ๋อชวนพูดถึงตรงนี้และกวาดตามองเหล่าที่ปรึกษา หากมีคนเคยทำผิดอะไรในอดีตเขาไม่พูดพวกเราย่อมตรวจสอบมิได้ ดังนั้นจึงต้องเลือกเฟ้นคนอย่างรอบคอบ เรื่องนี้นับเป็นช่องทางหาเงินอย่างหนึ่งเหมือนกัน ยากจะรับรองได้ว่าจะไม่มีคนฉวยโอกาส แต่ข้ารู้ว่าเซียนเซิงทุกท่านล้วนเป็นผู้มีจรรยาสูงส่ง สามารถแยกแยะคนช่างประจบและผู้ที่มีคุณธรรมได้ ไม่มีทางก่อความวุ่นวายในเรื่องนี้แน่ เขาพูดชัดเจนถึงเพียงนี้ ใครยังจะฟังไม่เข้าใจเล่า เหล่าที่ปรึกษาที่เดิมนั่งสูบยากันอยู่พลันลุกพรึบ หลายคนในจำนวนนั้นทำหน้าเก้อไม่กล้ายิ้มหัวอีก เหล่าที่ปรึกษาล้วนเป็นบุคคลที่โจกุ้ยนับถือ ผู้ที่สามารถเข้าออกจวนของเขาได้ส่วนใหญ่ล้วนถูกเรียกขานว่าเซียนเซิง และได้โจกุ้ยเป็นผู้เลี้ยงดูวิธีหาลำไพ่พิเศษของพวกเขามีอยู่สองอย่างหนึ่งคือ รับเขียนอักษรหรือเทียบเชิญ สองคือเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงของขุนนางท้องที่ในชนบทและรับเงินคารวะจากเจ้าภาพ แต่บัดนี้คนเร่ร่อนจำนวนมากทะลักเข้ามาในฉือโจว พวกเขามีหน้าที่บันทึกทะเบียนราษฎร์และคัดเลือกเสมียนสองอย่าง ดังนั้นจะต้องมีคนคิดใช้ทางลัด อาจติดสินบนพวกเขาแน่นอน เกาจ้งสยงก็คือผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่งในจำนวนนั้น ชะตาชีวิตของเกาจ้งสยงจะว่าไปแล้วก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย เขาได้รับคัดเลือกเข้ามาในสำนักศึกษาหลวงจากอีโจว อวดอ้างว่าตนเป็นคนบ้านเดียวกับฉีฮุยเหลียน เนื่องจากพอมีความสามารถอยู่บ้าง จึงเคยเป็นผู้นำเหล่าบัณฑิตในฉีตู ทั้งยังเคยเขียนบทความ จะนำไปประชันกับเหยาเหวินอี้หนึ่งปีก่อน สี่หงเฉียนปลุกปั่นสำนักศึกษาหลวงให้ก่อเรื่อง เกาจ้งสยงเป็นคนที่คุกเข่าอยู่ด้านหน้าสุด เป็นบัณฑิตที่ด่าพันหลู่กุ้ยและจีเหลย ด้วยความโกรธแค้นว่าโจรขายชาติเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาถูกองครักษ์เสื้อแพรจับกุมเข้าคุกหลวง อนาคตถูกทำลาย ด้วยความโมโหเขาจึงหันไปพึ่งพาหานจิ้นกลายเป็นที่ปรึกษาของหานจิ้น เพราะข้อเสนอของเขาทำให้หานจิ้นตกอยู่ในมือของทหารรักษาพระองค์และถูกขังในเรือนจำฉือโจว จวบจนบัดนี้ยังคงขุดกำแพงรอให้หานเฉิงมาช่วยเหลือ หลังจากหานจิ้นถูกจับเป็นเชลยเกาจ้งสยงไม่กล้ากลับฉีตูเพราะเกรงว่าหานเฉิงจะสืบสาวเอาความ จึงใช้เส้นสายของน้าชายในตันเฉิงอยู่ในตันเฉิงและเป็นที่ปรึกษาของพันอี้ แรกทีเดียวพันอี้มีใจสนับสนุนเขาแต่ความคิดเห็นหลายอย่างของเขา ล้วนเป็นการวางแผนการรบบนกระดาษพานอี้จึงค่อยๆละเลยเขา เขาอยู่ในจวนสกุลพานถูกข้ารับใช้เหยียบย่ำรังแกด้วยความจนใจจึงกลับไปอยู่บ้านน้าชาย คิดไม่ถึงว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดน้าชายก็ดื่มสุรามากไปจนหกล้มเสียชีวิต เกาจ้งสยงเป็นคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้น้าสะใภ้เห็นว่าเขาไร้ประโยชน์จึงหาข้ออ้างไล่เขากลับอีโจว เกาจ้งสยงรู้สึกว่าตัวเองไม่มีหน้ากลับไปพบบิดาและญาติพี่น้องที่บ้านเกิด จึงคิดอาศัยการขายอักษรและภาพวาดหาเช่าที่นาสองสามหมู่ เอาอย่างผู้อื่นเร้นตัวจากเมืองใหญ่ใช้ชีวิตสงบสุขประหนึ่งเซียนที่อิสระเสรี คิดไม่ถึงว่าเขาเก็บรวบรวมเงินจนครบทั้งยังซื้อที่นาได้แล้ว เพิ่งจะไปทำนาได้ไม่กี่หนที่นาจะถูกอันธพาลในหมู่บ้านเกษตรสกุลเฟยใช้กำลังยึดไป เกาจ้งสยงไปร้องเรียนเรื่องนี้กับที่ว่าการตกกลางคืน ก็ถูกคนขวางไว้ในตรอกและซ้อมจนเจ็บหนักแม้แต่บ้านถูกแย่งชิงไปด้วย เขาไม่เหลือเงินติดตัวแม้แต่แดงเดียวเร่ร่อนอยู่บนถนน อยากกลับอีโจวก็ไม่มีค่าเดินทางด้วยความจนใจได้แต่ตามกลุ่มคนเร่ร่อนหนีออกจากตันเฉิง หมายจะมาเสี่ยงดวงที่ฉือโจว สวีเหล่าเตีย สวีเหล่าเตียเหล่าเตียเป็นคำเรียกชายสูงวัยด้วยความเคารพสมัยโบราณมักใช้เรียกขุนนางท้องถิ่น สวีเหล่าเตีย เกาจ้งสยงยืนอยู่นอกประตูอย่างสำรวม เห็นคนออกมาก็รีบตะโกนเรียก เรื่องของที่ว่าการมีข่าวคราวบ้างหรือยัง เขาเป็นถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในฉีตูคนหนึ่ง บัดนี้เวลาพูดจากับผู้อื่น กลับต้องวางตัวต่ำต้อยกว่าทั้งอยากประจบอีกฝ่ายแต่ก็กลัวเสียหน้า ไม่อยากทำมากไปจนเกินงามได้แต่ยืนอยู่กับที่วางตัวไม่ถูก เจ้าพนักงานแซ่สวีผู้นั้นกวัดแกว่งไม้พลองไล่เกาจ้งสยงไปอีกด้าน พอหันกลับไปเห็นว่าพ้นจากที่ว่าการแล้วจึงตำหนิเสียงค่อยเจ้ามาที่นี่ทำไม เกาจ้งสยงถูกตำหนิจนเงยหน้าไม่ขึ้นเขากำแขนเสื้อ เงยหน้าอีกครั้งได้ฝืนยิ้มเมื่อครู่ข้าเดินผ่านร้านสุราข้างหน้า จึงนำสุรามาให้ท่านดับกระหายเล็กน้อยเชิญดื่มขอรับ เขาใช้สองมือประคองสุราส่งให้เห็นสีหน้าของอีกฝ่ายดีขึ้นเล็กน้อยจึงพูดต่อ ข้ามาฉือโจวหลายวันแล้วเรื่องนั้นที่ข้าพูดกับท่านคราวก่อนเรื่องไหนเรื่องไหน เรื่องนั้นน่ะเรื่องไหนเหรอ เจ้าพนักงานสวีดื่มสุราเช็ดปากแล้วปฏิเสธทำท่าไม่รู้เรื่องเรื่องไหนเล่า เรื่องการหาตำแหน่งงานในที่ว่าการอย่างไรเล่า เกาจ้งสยงไม่ได้ยกมือขึ้นเช็ดน้ำลายบนใบหน้า วานท่านช่วยหน่อยเถิดช่วยพูดกับเซียนเซิงทั้งหลายที บอกว่าในอดีตข้าเคยเป็นบัณฑิตในฉีตูได้รับการชี้แนะจากเฉินอี้แห่งสำนักตรวจ เรื่องนี้เองนะหรือไม่ยากเจ้าพนักงานสวีขยับเข้าไปใกล้ เจ้าเตรียมเงินมาสามตำลึงข้าจะซื้อยาเส้นสองสามห่อไปให้เซียนเซิงทั้งหลายแค่นี้เจ้าก็ผ่านการคัดเลือกแล้วเกาจ้งสยงนิ่งงันไปครู่หนึ่งสีหน้ามีทั้งความดีใจและเสียใจ ผสมปนเปข้าให้ท่านไปหมดแล้วข้าไม่มีเงินแล้วเจ้าพนักงานสวีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันใดตาแก่ผู้นี้พูดว่าไม่มีเงินจะจัดการได้อย่างไรเซียนเซิงทั้งหลายกินผักหญ้าเป็นอาหารหรือผู้อื่นต้องดูเงินและทองด้วยหากไม่ใช่เพราะข้าเวทนาเจ้ายอมเป็นคนกลางเจรจาเรื่องนี้ให้กับเจ้าเงินแค่นี้จะพอที่ไหนฮะพอที่ไหนกันเกาจ้องสยงรีบคว้าแขวนเจ้าพนักงานสวีก่อนหน้านี้ข้าให้ไปทั้งหมดเจ็ดตำลึงแล้วต้องมีข่าวคราวบ้างสิเจ้าอยากใช้ทางลัดแต่กลับเสียดายเงิน เจ้าพนักงานสวีเขวี้ยงน้ำเต้าบรรจุสุราใส่หน้าอกเกาจ้งสยงยืดคอถ่มน้ำลายใส่เขาหนึ่งทีพูดเหยียดหยันขนาดเวลาฉี่กับอึยังต้องปลดสายกางเกงก่อนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดได้มาโดยไม่ต้องเปลืองแรงเงินของเกาจ้งสยงถูกเจ้าพนักงานสวีหลอกไปจนหมดสิ้นตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มคนเร่ร่อนสภาพจึงสกรปรกมอมแมมเหมือนขอทานยามนี้เห็นเจ้าพนักงานสวีทำหน้าเช่นนี้ทำให้เขาคิดถึงความอัปยศที่เคยได้รับในตันเฉิงฉับพลันโทสะก็พุ่งขึ้นศีรษะเขากระโจนเข้าไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นตบบ้องหูเจ้าพนักงานสวีหนึ่งทีร้องด่าทำงานไม่สำเร็จเงินก็ต้องคืนให้ข้า เจ้าพนักงานสวีไม่คิดว่าเกาจ้งสยงจะกล้าลงไม้ลงมือชี้ปลายจมูกอีกฝ่ายน้อยนะน้อยเจ้านี่มันต่ำทรามและยังจะทำร้ายผู้อื่นอีกสองคนต่อสู้กันพันละวันเจ้าพนักงานสวีคว้าไม้พลองฟาดไปที่เอวของเกาจ้งสยง และยังถีบคนจนล้มคว่ำลงกับพื้นจากนั้นหวดไม้ใส่ไม่ยั้งเกาจ้งสยงเป็นเพียงบัณฑิตคนหนึ่งทั้งยังหิวโซมาหลายวันเอวรู้สึกเจ็บเพราะไม่รู้โดนกระดูกท่อนใดเข้าเขากุมหัวกลิ้งไปบนพื้นหลบเลี่ยงเป็นพันวันร้องไห้จนหายใจหายคอไม่ทันทั้งยังตะโกนว่า เจ้ายังเป็นคนอยู่หรือไม่ เจ้าหลอกเอาเงินข้าไป เจ้ายังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ผู้คนรอบๆล้อมวงเข้ามา เจ้าพนักงานสวีไม่กล้าทำให้เรื่องบานปลายใหญ่โตเกรงว่าจะถูกที่ว่าการตรวจสอบจึงโยนไม้พลองทิ้งและคร่อมตัวเกาจ้งสยงไว้บีบหน้า และใช้ผ้าเช็ดเหงื่อยัดใส่ปากหมายจะอุดปากเขา เกาจ้งสยงร้องไห้ตะโกนพลางดิ้นรนเจ้าพนักงานสวีจึงตบหน้าเขาอย่างแรงหลายที เขาถูกตบจนหูอื้อตาลายมุมปากมีเลือดไหลซิบซิบ ทำคดีน่ะ เจ้าพนักงานสวีตะโกนบอกชาวบ้านรอบๆสุนัขตัวนี้เป็นโจรจากตันเฉิง คราก่อนถูกข้าจับได้วันนี้ยังกล้ามาเอาคืนอีก เกาจ้งพยงพยายามเปล่งเสียงออกมาจากลำคอแต่ถูกเจ้าพนักงานสวีลากคอพาเข้าไปที่ว่าการใบหน้าด้านข้างของเขาครูดไปกับพื้นถูกเศษหินบาดจนเลือดออกเขายื่นมือออกไปหาคนข้างหน้าขอความช่วยเหลือเจ้าพนักงานสวีถีบหน้าอกและบั้นเอวของเกาจ้งสยงอีกหลายทีพวกเขาทำงานระดับล่างเป็นเจ้าพนักงานประจำที่ว่าการปกติเวลาออกไปปฏิบัติงานข้างนอกเชี่ยวชาญการจับกุมคนร้ายเป็นที่สุดการจัดการกับบัณฑิตอ่อนแออย่างเกาจ้งสยงจึงไม่เป็นปัญหาแม้แต่น้อยวันนี้ขอเพียงเขาลากตัวเกาจ้งสยงเข้าไปอุดปากเขาและยัดเยียดข้อหาลักขโมยให้ก็สามารถส่งคนเข้าคุกได้แล้วถึงเวลาค่อยติดสินบนผู้คุมเรือนจำที่คุ้นเคยกันเกาจ้งสยองย่อมตกที่นั่งลำบากจะมีชีวิตอยู่จนพ้นเดือนแปดไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเจ้าพนักงานสวีทางนี้กำลังโกลาหลอีกทางหนึ่งโจกุ้ยเดินทางกลับจากที่นาบริเวณชานเมืองพร้อมเฉินเจ๋อชวนรถม้าติดขัดอยู่กลางทางยังคิดว่าคนเร่ร่อนก่อเรื่องอีกแล้ว เฉินเจ๋อชวนมิได้เอ่ยอันใดโจกุ้ยรีบลงจากรถม้าของตัวเองยกมือยกชายชุดคลุมแหวกฝ่ากลุ่มคนเข้าไปไปถามเกิดเรื่องใดขึ้นไฉนจึงมาก่อความวุ่นวายหน้าที่ว่าการเจ้าพนักงานสวีตอบทันทีเรียนใต้เท้าจับโจรได้คนหนึ่งเขาไม่ยอมจำนนแถมยังทำร้ายเจ้าพนักงานหลายวันมานี้โจกุ้ยร้อนใจกับการรักษาความปลอดภัยภายในเมืองฟังแล้วมุ่นคิ้วแต่ก็ไม่อาจจัดการแบบนี้ได้จะทุบตีคนบนท้องถนนได้อย่างไรทำเช่นนี้ไม่ถูกต้อง เขาเหลือบมองเกาจ้งสยงแวบหนึ่งเดิมคิดตำหนิอีกฝ่ายอย่างรุนแรงสองสามคำสอนหลักศีลธรรมจรรยากับเกาจ้งสยงแต่คิดอีกทีรถม้าของเฉินเจ๋อชวนยังถูกปิดทางอยู่ข้างหลังมิอาจปล่อยอีกฝ่ายรอนานจึงเอ่ยว่ารีบพาคนเข้าไปข้างในล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดแล้วค่อยสอบสวนให้ละเอียดเกาจ้งสยองได้ยินคำพูดนี้แล้วก็ออกแรงดิ้นรนคายผ้าเช็ดเหงื่อในปากออกมา เหยาเหวินอี้กำลังคุยเรื่องการคัดเลือกเสมียนในช่วงสองสามวันนี้กับเฉินเจ๋อชวน รถม้าติดขัดอยู่นานไม่ขยับเฉียวเทียนหยากลับมาเลิกม่านมุมหนึ่งพูดกับเฉินเจ๋อชวนว่านายท่าน ข้างหน้ายังโกลาหลอยู่เลยพวกเราอ้อมไปทางอื่นเถิดเฉินเจ๋อชวนใช้พัดหยิบเลิกม่านให้สูงขึ้นเอ่ยถามว่าเกิดเรื่องใดกันเหรอเห็นว่าเป็นโจรถูกเจ้าพนักงานจับได้บนถนนเฉียวเทียนหยาเบี่ยงตัวหลบเล็กน้อย แต่ข้าเห็นมือเขาไม่มีตุ่มแข็งดูเหมือนบัณฑิตคนหนึ่งมากกว่า ตอนนี้เหยาเหวินอี้ไม่ค่อยชอบอยู่ในสถานที่เอะอะจอแจสักเท่าไหร่ มองตามสายตาพวกเขาไปข้างหน้ามีแต่ศีรษะคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อ้อมไปทางอื่นเถิดเฉินเจ๋อชวนปล่อยม่านตรงไปจวนสกุลโจในห้องหนังสือยังมีคนรออยู่ก่อนยามโยต้องคุยเรื่องตลาดแลกเปลี่ยนเฉียวเทียนหยาสั่งให้คนขับรถหันหัวม้าขณะรถกำลังหันหัวออกไปพลันยินเสียงร้องไห้ตะโกนปานจะขาดใจพวกเจ้าบีบข้าให้ตายพวกเจ้าต้องการบีบข้าให้ตายที่ว่าการแห่งนี้จะเรียกว่าที่ว่าการได้อย่างไรสวรรค์ท่านจำต้องทำให้ข้าเกาจ้งสยงตกอับถึงเพียงนี้เชียวหรือ เหยาเหวินอี้เลิกม่านทันใดพูดกับเฉียวเทียนหยาว่าขวางไว้คนผู้นั้นคือเกาจ้งสยงที่เฉินอี้เคยชี้แนะในการเขียนบทความพูดจบหันไปมองเฉินเจ๋อชวนในอดีตผู้ปลุกระดมบัณฑิตสามพันจากสำนักศึกษาหลวงให้กลด่าพันรูกุ้ยก็คือเขารองผู้บัญชาการคนผู้นี้มีประโยชน์ จบตอนเกาจ้งส